สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาหัดทำวุ้นไมโลกันนะคะ ส่วนผสมง่ายๆเลยนะคะ มีแค่2อย่าง ใช้นมไมโลกับผงวุ้นค่ะ เทนมไมโลทั้งหมดลงไป 4 กล่องนะคะ ปริมาณ 720 ml ตามด้วยผงวุ้น 1 ช้อนชานะคะ คนส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากัน ทิ้งไว้ประมาณ 15-20 นาที เพื่อให้วุ้นอิ่มน้ำ นำส่วนผสมทั้งหมดมาตั้งไฟนะคะ ใช้ไฟอ่อนค่ะ เคี่ยวไปจนเดือดเลยนะคะ สังเกตที่ช้อนนะคะ ถ้าไม่มีเม็ดผงวุ้นแล้ว แสดงว่าใช้ได้ แต่ถ้ายังมีอยู่เคี่ยวจนกว่าจะละลายค่ะ หลังจากทิ้งให้ตัววุ้นคลายความร้อนแล้ว สามารถตักใส่พิมพ์ที่เราเตรียมไว้ได้เลยนะคะ นำไปแช่ตู้เย็นให้วุ้นไมโลของเราเซ็ตตัวนะคะ หลังจากเซ็ตตัวแล้วก็พร้อมรับประทานแล้วค่ะ ตกแต่งท็อปปิ้งตามต้องการได้เลยนะคะ
ฝากกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ